เฮ้ยคลิปเห็นเราแล้วอ่ะ ใจเพื่อนใจเพื่อนผมบักให้อยู่ โอ้โหไม่ตายเอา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  โอ้ย <laughs> อุตส่าห์ดึงกูอีกเนาะ เพื่อน จังหวะนี้ต้องมีได้เสีย เอาไปเลยเอาไปเลยเตะไปก่อนเลยเตะไปก่อนเลยจังหวะนี้ต้องมีได้เสีย เฮ้ยใครโดนมาน่ะ โอ้ไปแล้วมันกองหน้าระดับพระนครเรียบร้อย สวัสดีครับคลิปนี้กับผมเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming อ่ะมาเพื่อนวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า เอช โอ เค กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่นกับเจ้า Kaizer ในตำแหน่ง cast lane กันนะเพื่อน Kaizer ป่ะวะ อ่าใช่ใช่ชื่อ Kaizer เนาะ เราชนกับรีโบอ่ารีโบรีโบ เขาออกดาบมาก่อนทีแรกเลยนะ อันเนี้ยอื้อเตะเตะไปเลยเตะไปเลยเตะไปเลยโอ้โหมัน true damage ว่ะ มัน true damage ว่ะโอ้มันสองก็ด้วยมันสองก็ด้วยไปดีกว่าเออ เออมันสองก็ด้วย <laughs> อ่าเราชนกับริโป้ในเลนนะเพื่อน นี่ skill หนึ่งเราฟื้นฟู เอช พี ได้นะครับ อี เอาชนในเลนอย่างงี้เอารองเท้าเกาะดีกว่ามั้ง อือหืออืมเตะไปก่อนหนึ่งที อืม เอช พี ขึ้นมาเอออ้าว นี่ไม่ถึง นี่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 เอาเลือดขึ้นมาก่อน อืมอันแน่อันแน่ อันแน่ นี่เอาเลือดคืนมาก่อนเออโอ้โหกูจะได้คีปครบไหมเนี่ย <laughs> มีคณะอีกแล้ว อ่าของไอ้ที่ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะออกอะไรบ้างตัวนี้เพื่อนๆนี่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 เอา regen เลือดขึ้นมาก่อน เขาอยากได้อะไรปล่อยเขาไปเลยนะเพื่อน เออเราฟาร์มเราไปอย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ อืม ออกของอะไรดีวะ อ่ะเดี๋ยวผมจะออกตามที่เซตขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้เนาะไม่รู้มันจะ work ป่ะนะอ่า นี่แต่ item กันชนกับลิปโป้ในเลนมันจะไม่ work ก็ดิอ่าเจาะนี้ก่อนก็ได้ ไม่รู้นะผมผมออกของยังยังไม่แน่ใจนะเพื่อนอ่า อืม อืมอืมแต่ใช้ mana ค่อนข้างเอาเรื่องเลยเนี่ย ป่าก็น่าจะลงไปล่างแล้วมั้ง อืมไม่มีใครมาช่วยเราเล่นเลย <laughs> ไม่มีใครมาช่วยเราฟาร์มเลย ไม่มีใครมาช่วยเล่นเราเลยทำไมอะ เศร้าอ่ะ อ่าริโป้เอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่นไอ้นะ อืมเออ skill หนึ่งเอา slow เขาได้นะเพื่อนๆอ่า เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนว่ะ เพื่อนริโป้มันไปแล้วนะเพื่อน โอ้โหไม่อยากล้าเลย <laughs> ไม่ล้าก็ไม่ได้ดิ เออ slow ไปก่อนหนึ่งที อ่าเราเข้าไปช่วยเพื่อนเลยนะอ่า อืม อืมโหอะไรวะครับเนี่ยมันยังได้อีกไม่เป็นไร อืมอืมอืม นี่เห็นไหม skill หนึ่งกับ slow เขาได้นะเพื่อนอ่า เก็บหนึ่งไว้ slow ก็ได้นะจังหวะที่เขาจะปาดเราอย่างเงี้ย อืม ulti เรา อ่า ulti เรามันจะเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยนะครับ ใส่เลยใส่เลยจ่ายเลยไม่จ่าย ulti ใช่ไหมเองไม่จ่าย ulti ใช่ไหมเองไม่จ่าย ulti ใช่ไหมเออ อืมเอาเลือดขึ้นมาก่อน แต่ตัวเราจะถึกมากเลยนะเพื่อนจะมี ulti เล่น อ่า แต่ ulti ก็ cooldown นานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะต้นเกมอ่ะ อืม skill สองมันได้เกาะเยอะจังวะ หันหัวมาอย่างนี้แจกคอไม่ดี อืมอืมต่อต่อไปต่อต่อไปต่อต่อไปอ่าป่าก็อยู่ข้างล่าง อ่าริโป้ใช้ ulti แล้วนะ แต่ cooldown ulti เขาก็พอกับเราช่วงต้นเกม อ้าวโดน อืมใส่เลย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  อืมเจ็บเจ็บ อืมอืมมีเกาะขาวมีเกาะขาว โอเคตอดพอให้รู้ <laughs> ตอดพอให้รู้ อืมตอดพอให้รู้ เฮ้ยเอ้าอ้าวไม่เห็น <laughs> มัวดูอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไม่เห็น อ่ามันขึ้นมาเพื่อนเพื่อนโหมาเยอะเลยเพื่อนเพื่อนมาเยอะเลยเพื่อน เออรับไปแล้วเออกูแตกโอ้โหมากันไปตั้งห้าตัวฮัลโหล <laughs> มากันทำไมเนี่ย โอ้ป่าสวยครับโอ้อะผลไม่น่ะกิ้งมาเออโอ้ฟิกเกอร์โยก โอ้โหข้างบนห้าตัวมึงไม่เอาอะไรกันแล้วเหรอ <laughs> อ่า เกาะไฟเหรอ อ่าอย่างนี้ก็ได้เล่นเล่นเล่นเราได้ยื้อไฟได้เนาะ โอ้มาตั้งห้าตัว ไม่พอใจอะไรกันหรือเปล่า แต่ข้างบนมันแตกแล้วเพื่อน น่าสนใจน่าสนใจ แต่เพื่อนๆเห็นเพื่อนก็น่าจะเดาออกนะว่าไอ้ตัวนี้มันเหมือนใครเนาะ <laughs> ใช่เลยอ่ะมันใช่เลยอ่ะ เพื่อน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 เอาเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อืมอืมอืมอืออือ อืออืออือรับอยู่รับอยู่เออ อืมอ่าฟิกโอเค ฟิกและฟิกเรามีเขามีอ่า มีอะไรที่มันกันเวทได้บ้างวะ อันนี้อันนี้อันนี้ก่อนก็ได้ เออ เออ เออเดี๋ยวเราจะเล่นเป็น กองหน้ารับไฟเนาะเพราะว่าตอนนี้ support เราเป็นดอเรียอ่า อืม นี่กันเวท เราเราคอยรับอะเราคอยรับอะ อะเจ๊อะเจ๊เอ๋ไม่โดนไม่โดนแต่ก็ไม่อยากต่อเออไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อน อืมมัน ulti แล้ว ulti แล้วเราเปิด ulti สู้เลยตัวเราสู้ได้เออเออเออโดนดึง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 ยืนอยู่อย่างทีเดียวเองโอ้ carry มันรอด <laughs> อ่าไอ้ Kaizer มันก็คือ อ่า มันก็คือร่างแฝงเอมิลี่เนาะเพื่อนอ่าคล้ายๆกันคล้ายๆกัน คล้ายๆคล้ายๆอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวหรือเปล่า อ่าคล้ายๆคล้ายๆ แต่ไอ้ลิโป้นี้ก็เพื่อนก็ น่าจะเห็นนะมันก็มาหลอดใน อาร์ วี แหละด้วยอ่า แต่เดี๋ยวผมจะมาเล่นลิโป้บ้างเนาะแล้วอย่างลิโป้อ่ะผมเล่นบ่อยอยู่ ลิโป้ใน เอช โอ เค มันมันเล่นได้หลายสายมากเลยนะโอ้เห็นบางคนเขาก็เล่นสายคีอ่ะ แต่ตัวอย่างผมจะเล่นเป็นสายสายดับดับ อ่าดาบ damage ดาบถึกอ่าแล้วก็ ของป้องกันประมาณนั้น เคฟิก โอ้โหเพื่อนมีใครยิงป้อมไหม ไม่ได้ว่ะ อ่าผมไปทำบนเหนื่อย อืม ไม่เล่นนะเพื่อนตรงนั้นไม่เล่นเด้อ บนน่าจะแตกแล้วแหละมันไม่ต้องไป ก็คลิปเห็นเราแล้วอ่ะ ใจเพื่อนใจเพื่อนผมบักให้อยู่ โอ้โหไม่ตายเอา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  โอ้ย <laughs> อุตส่าห์ดึงกูอีกเนาะ แครี่เราเป็นตัวของลุงนะเพื่อนอ่าลุงลองนะแล้วแต่ภาษาจะเรียกอ่าภาษาอังกฤษก็ L O N G ใช่ป่ะลองเออหรือเป็นเชลลองก็ไม่น่าใช่ <laughs> เชลลองลองเชลลองไปปฏิล้อได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้ แบบคนบอกอายุเลย <laughs> บัดดี้ลองเข้ามา ต้องเป็นภาคสองอ่าภาคสองนี่ในเพวันเล่นบ่อยสุดแล้วผม สมัยเพวันโอ้โหทันเล่นเพวันอะ <laughs> เพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าฝากกันไหมเพื่อน ผม ทำเล่นกันเด้อ อ้าวอ้าว ไอตัวนี้จะสู้มันได้ป่าวะผมไม่แน่ใจว่ะผมไม่อยากฝืนอ่ะ อ้าวเรียบร้อยเพื่อนแตกหนึ่ง อืมต่างคนก็ต่างกลัวๆกันทั้งคู่เลยเนี่ย ผมมาแวว อ้าว ไม่เล่นอะไรกันแล้วเหรอ อ้าว ไม่มีใครแทงอ่ะเพื่อน เรารอเตะตรงนี้แหละเราอะ ดึงไหมดึงดึง อืมอืม เพื่อนไม่ปล่อยล่างเหรอเพื่อน เพื่อน <laughs> ไม่ปล่อยล่างเหรอโอ้อยู่ข้างบนกันตั้งเยอะ โย ล่างแตกสิครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนอาจจะรีบกดเนาะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่ carry เขาอยู่ข้างล่างอะเพื่อน จังหวะนี้ต้องมีได้เสีย เอามาเลยเอามาเลยเตะไปก่อนเลยเตะไปก่อนเลยจังหวะนี้ต้องมีได้เสีย เฮ้ยใครโดนมาน่ะ โอ้ไปแล้วมันกองหน้าระดับพระนครเรียบร้อยพระนครเล่นกูแล้ว เอ่อไอ้นี่เราออกได้แล้วแล้วก็ออกไอ้นี่ต่ออ่าแล้วก็ค่อยมาขึ้นเสื้อไฟเนาะเสื้อเสื้อเพลิงอ่าประมาณนี้ แต่เราเหลือเราเราต้องเริ่มเปลี่ยนรองเท้าแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวเริ่มนี่เปลี่ยนได้เลยอ่าสลับได้เลยเนาะ เฮ้ยเพื่อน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 ฮัลโหลเพื่อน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 มึงปล่อยอะไรกันขนาดนั้นเพื่อนอ้าวอู้ยเกือบแล้ว <laughs> เมื่อกี้ปล่อยมังกรข้างล่างก็อาจจะเล่นง่ายแต่ก็อาจจะจบไม่ได้เออผมก็ไม่รู้อะครับปล่อยข้างบนเราก็ทะลึ่งจบได้เฉยงงอันนี้ก็งง เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนสับอ่าเจ้า Kaizer offlane เนาะอ่ามันก็จะประมาณนี้เกมนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่หลงผิดหรือกดพลาดครับชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ไว้เลยนะฮะ การกดไลค์ของเพื่อนๆทำให้ช่องเราเป็นการมองเห็นได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you โอ้โหคะแนน <laughs>